ໃນວັນທີ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบสาม อยู่ตามสื่อออนไลน์ใน สปป.ลาว หลายเพจพากันรายงานข่าวเกี่ยวกับคนลาวถูกตำรวจไทยจับในข้อหาเฮ็ดเวียกอยู่นอกเหนือสิทธิ์ที่บ่ได้รับอนุญาตหรือเฮ็ดเวียกที่เป็นอาชีพสงวนของคนไทยด้วยการเปิดร้านขายทุเรียน เกี่ยวกับข่าวนี้หนังสือพิมพ์ลาวพัฒนาซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์ดังใน สปป.ลาวได้รายงานว่าชายหนุ่มลาวถูกจับในข้อหาเฮ็ดเวียกบ่มีใบอนุญาตหรือเฮ็ดอาชีพสงวนของคนไทยด้วยการขายหมากทุเรียน สำนักข่าวเดลินิวส์ไทยรายงานว่าในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษป้องกันปราบปรามออกกวดค้นจับกุมคนต่างด้าวที่เฮ็ดเวียกผิดกฎหมายโดยสามารถจับกุมท้าวยางทนชาวเมียนมาอายุ สามสิบเจ็ด ปีเป็นพ่อค้าขายน้ำปั่นในข้อหาเฮ็ดเวียกบ่มีใบอนุญาตและท้าวตูลีอายุ สามสิบ ปีชาวลาวเป็นพ่อค้าขายหมากทุเรียนหมอนทองในข้อหาเฮ็ดเวียกโดยที่บ่มีใบอนุญาตโดยทั้งสองคนเจ้าหน้าที่จับได้ในขณะที่กำลังขายสินค้าอยู่บริเวณตำบลบางรักใหญ่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีโดยในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้ประสานหาตำรวจกวดคนเข้าเมืองแล้วและจะส่งตัวดำเนินคดีพร้อมกับส่งตัวกลับคืนประเทศ ต่อกับข่าวนี้ต่อไปเราลองไปฟังมุมมองและความคิดเห็นของคนลาวเบิ่งว่าแต่ละคนจะมีมุมมองและความคิดเห็นกันแนวใดเกี่ยวกับข่าวนี้ คนทำอิฐได้โพสต์แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าสิโทษประเทศเพิ่นก็บ่ได้แนวมันผิดกฎหมายแท้แต่ลองมาเบิ่งประเทศลาวเฮาเต็มไปด้วยจีนเวียดนามเข้ามาค้าขายแต่ประชาชนเว้าหยังบ่ได้นอกจากชมเชยคันเว้าหลายกว่านี้หายโตเลยเงินเฟ้อทุกมื้อราคาสินค้าแพงขึ้นแต่ประชาชนเว้าหยังบ่ได้เจ็บใจแทนประชาชนเฮา คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าบ่โทษเพิ่นเพราะบ้านเพิ่นมีกฎหมายของเพิ่นบ้านเฮามีกฎหมายแต่บ่นำใช้มันเป็นเรื่องของบ้านเฮาเฮาจะให้บ้านเพิ่นเป็นคือบ้านเฮาคงบ่ได้ดอก คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าเมินตาเบิ่งประเทศเขาแด่เด้อบาดอยู่ลาวนากูคือมาเหลือใจแท้ คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าประเทศลาวเฮาควรเอาเป็นบทเรียนนำใช้เพื่อผลประโยชน์คนในประเทศเฮาเอง คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าบ่ชมเชยบ้านเขาดอกชมเชยบ้านเฮาดีกว่าเวียดนามจีนเฮ็ดทุกอาชีพอยู่ในลาวเอาอาหารปลอมเอาอิหยังสำมะปีส่งเข้ามาขายอยู่ในลาวได้อย่างเสรี คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าลาวควรมีแบบนี้เนาะ ร้านเสริมสวย ร้านตัดผม มีแต่คนเวียดนาม คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าชมเชยเด้อ นี่แหละฮักประชาชนของตน บ่คือลาวเฮา อันใดก็จ่งไว้ให้อ้ายเวียดอ้ายจีนเฮ็ด คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่า ยินดีนำประชาชนชาวไทยที่ได้ตำรวจดีๆ มาสงวนอาชีพไว้ให้ประชาชนทำมาหากิน สุดยอดไปเลย คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่า สะออนบ้านเมืองเขา เขาเจ้าให้ประชาชนมีเวียกเฮ็ดงานทำในการทำมาหากิน คักหลายที่ภาครัฐเขาเจ้าเฮ็ดเพื่อพ่อค้าชาวขายของเขาเจ้า คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่า เป็นแบบอย่างที่ดีเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของประเทศตัวเอง ประเทศลาวรัฐบาลลาวควรเอาเป็นแบบอย่าง ใส่ใจประชาชนแหน่ บ่แม่นเห็นแก่ส่วยที่เขาให้ คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่า เบิ่งเป็นกรณีศึกษาเด้อ บ้านเขาสงวนอาชีพให้ประชาชนเขา สินค้านำเข้าก็คือกัน แม้แต่ส้มหมู สินค้าที่หิ้วไปแต่ลาวแม่นบ่ได้ บาดประเทศชาติบ้านเฮาให้เขานำเข้าได้หมดทุกอย่าง สมพอเงินเฟ้อสิล้มละลาย คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่า อยู่ประเทศลาว อาชีพที่สงวนเอาไว้ให้คนลาว ประเทศอื่นเขามาเฮ็ดได้สบาย งึดแฮง ประเทศเฮาปานใดสิเฮ็ดได้คือประเทศเขา คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่า ตัดภาพมาบ้านตัวเอง ขายเครื่องอยู่แคมของ แคมทาง มีแต่เวียดนามกับจีน คือบ่จับคือบ้านเขาแด่ คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่า อยากให้บ้านเฮาเฮ็ดได้คือบ้านเพิ่นเด้เนาะ อันนี้ละวะเต็มเลย เวียดนามแฮ่งคัก ขายเกราคากัน คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่า ประเทศชาติบ้านเมือง เบิ่งบ้านเมืองเพิ่นแด่ บ้านเมืองโตละมีแต่เวียดนามและคนจีนเข้ามาหากินแบบสบาย คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่า เป็นแนวใดเพิ่นคือมีอาชีพสงวนเอาไว้ให้ประชากรเขา บาดเฮาเด้ ร้านเสริมสวย ร้านขายเหล็กเศษ ขายหมากไม้ และอีกหลายๆอาชีพที่มีคนต่างด้าวประกอบการอยู่ คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่า บ้านเฮาก็น่าจะออกกฎหมายแบบนี้แน่ อันนี้ไปทางใดก็มีแต่อ้ายเอ่ย เอื้อยเอ่ยอยู่ คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่า กฎหมายบ้านเฮาก็มีคือกัน ที่เห็นคนเวียดนามมาประกอบอาชีพล้วนแล้วแต่เป็นอาชีพสงวน คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่า ความจริงก็เคยได้ยินว่ามีกฎระเบียบสงวนสิทธิอาชีพให้ประชาชนลาวอยู่เด้ แต่บ่ฮู้ได้ใช้บ่ หรือใช้ได้แต่มีช่องว่าง มีการผ่อนผันนั่นนี่ คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่า ประเทศลาวคนต่างด้าวมาญาดอาชีพเต็มแผ่นดินลาว ຄົນຕໍ່ມາໄດ້ໂພສເອົາໄວ້ວ່າ ປະເທດທີ່ເຂົາເຈົ້າເປັນເຈົ້າຂອງທີ່ແທ້ຈິງ ຮັກຊາດ ຮັກປະຊາຊົນໃນຊາດແທ້ ລາວເຮົາຄວນມືນຕາເບິ່ງແດ່ ຄົນຕໍ່ມາໄດ້ໂພສເອົາໄວ້ວ່າ ບ້ານເຂົາມີກົດໝາຍລະໄດ້ໃຊ້ ບາດຢູ່ລາວກົດໝາຍມີແຕ່ສະບັບປັບປຸງ ເປີດກອງປະຊຸມສະພາເທື່ອໃດປັບປຸງໄປເລື້ອຍໆ ບໍ່ມີສະບັບທີ່ແນ່ນອນ ເຮັດຫຍັງກະບໍ່ໄດ້ ເວົ້າເລີຍບໍ່ເຮັດ ຄົນຕໍ່ມາໄດ້ໂພສເອົາໄວ້ວ່າ ເປັນຫຍັງລາວເຮົາຄືບໍ່ນຳໃຊ້ໃຫ້ໄດ້ຜົນວ່າ ກົດໝາຍສະບັບນີ້ບໍ່ເຄີຍເຫັນລາວນຳໃຊ້ເລີຍ ຕົວຢ່າງ ຮ້ານຕັດຜົມກະຫວຽດນາມ ຮ້ານຂາຍຂະໜົມກະຫວຽດນາມ ແລະອີກຫຼາຍລາຍການອີກ ຄົນຕໍ່ມາໄດ້ໂພສເອົາໄວ້ວ່າ ສະແດງໃຫ້ເຫັນວ່າກົດລະບຽບແລະກົດໝາຍເຂົາສັກສິດສ່ຳໃດ ໃຜລະເມີດເຂົາຈັບໝົດ ຕ່າງຈາກອ້າຍລາວ ຈັກຫວຽດນາມຈັກຈີນເຕັມ ຄົນຕໍ່ມາໄດ້ໂພສເອົາໄວ້ວ່າ ຢູ່ບ້ານເຮົາຈັບບໍ່ໄຫວ ມັນຫຼາຍໂພດ ເປັນສາເຫດໜຶ່ງພາໃຫ້ເງິນເຟີ້ ສຳລັບອາຊີບສະຫງວນ ຫຼືທຸລະກິດສະຫງວນທີ່ລັດຖະບານລາວສະຫງວນເອົາໄວ້ສຳລັບພົນລະເມືອງລາວ ກະຊວງອຸດສາຫະກຳແລະການຄ້າຂອງ ສປປ ລາວ ໄດ້ປັບປຸງແລະປະກາດໃຊ້ມາຕັ້ງແຕ່ວັນທີ ສິບສາມ ກໍລະກົດ ປີ ສອງພັນສິບຫ້າ ໂດຍເປົ້າໝາຍການກຳນົດອາຊີບສະຫງວນ ຫຼືທຸລະກິດສະຫງວນຂອງລັດຖະບານລາວ ກໍເພື່ອຕ້ອງການຮັກສາອາຊີບທີ່ມີຄວາມສຳຄັນເອົາໄວ້ໃຫ້ກັບພົນລະເມືອງລາວໄດ້ສ້າງວຽກເຮັດງານທຳ ມີລາຍໄດ້ທີ່ໝັ້ນຄົງ ແລະແກ້ໄຂຊີວິດການເປັນຢູ່ຂອງພົນລະເມືອງລາວໃຫ້ດີຂຶ້ນ ສຳລັບຕົວຢ່າງອາຊີບສະຫງວນຂອງພົນລະເມືອງລາວທີ່ລັດຖະບານລາວໄດ້ກຳນົດໄວ້ ແມ່ນປະກອບມີຕົວຢ່າງເຊັ່ນ ທຸລະກິດຄ້າຂາຍ ຮ້ານຕັດຜົມ ຮ້ານເສີມສວຍ ຮ້ານສ້ອມແປງລົດ ແລະອີກຫຼາຍລາຍການ.